กรณีความสัมพันธ์ของทางด้านหนุ่มปุ้ย L.กฮ. ค่ะที่ได้ออกมายุติความสัมพันธ์กับทางด้านนักร้องสาวรุ่นน้องค่ะสาวลำไยไหทองคำว่าตอนนี้เนี่ยเป็นแค่พี่น้องที่ดีต่อกัน และก็ต้องบอกว่าทำให้หลายคนเนี่ยตกใจค่ะเพราะว่าก่อนหน้าที่เขาจะออกมาประกาศว่าเลิกกันหนุ่มปุ้ยเนี่ยก็เพิ่งออกมาบอกเองว่าสาวลำไยให้โอกาสในการปรับปรุงตัวเองในการแก้ไขแล้วก็กลับมาคืนดีกันเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยหนุ่มปุ้ยก็ยอมรับว่ามันเป็นความผิดของตัวเองค่ะที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฉยชากับทางด้านสาวลำไยไม่ค่อยมีโอกาสสำคัญไม่ออกไปเที่ยวด้วยไม่พาไปเที่ยวไม่เข้าสังคมของทางด้านสาวลำไยจนทำให้มันกลายเป็นปัญหาและก็มีการออกมาประกาศเลิกกันในที่สุดค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ตัดสินใจค่ะที่จะยุติความรัก9ปีก็คือตัดสินใจเลิกกันแบบถาวรออกมาบอกว่าเป็นแค่พี่น้องก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยตกใจค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เคารพในการตัดสินใจของทั้งคู่ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็ต้องบอกว่าไม่มีข่าวลือออกมาค่ะเป็นข่าวลือที่ว่าทางด้านสาวลำไยไล่หนุ่มปุ้ยออกมาจากบ้านเนื่องจากว่าสาวลำไยค่ะไม่พอใจที่หนุ่มปุ้ยไปออกรายการหนึ่งจนทำให้ไล่ออกจากบ้านไปก็ต้องบอกว่ามันเป็นข่าวลือค่ะแต่ว่าทางนี้เนี่ยหนุ่มปุ้ยเขาก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ด้วยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยบางเพจตัดคลิปสั้นๆไปโพสต์บางข้อความก็ไปลดเพิ่มเติมแต่งจนขาดเกินจากความเป็นจริงจนทำให้ความหมายของการสื่อสารมันผิดเพี้ยนขอให้พี่น้องอ่านข่าวดูข่าวและใช้โซเชียลด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับขอบคุณครับผมเมื่อวานโทรศัพท์เข้าทั้งวันพี่ๆบอกเห็นในข่าวว่าน้องปุ้ยเนี่ยคิดสั้นและหนุ่มปุ้ย L.กฮ. ค่ะก็ยังได้มีการชี้แจงกลางเวทีค่ะหลังจากที่เจ้าตัวไปเล่นคอนเสิร์ตถึงข่าวลือค่ะว่าโดนสาวลำไยเนี่ยไล่ออกจากบ้านซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหนุ่มปุ้ยค่ะได้พูดกลางเวทีค่ะว่าข่าวลือที่ว่าสาวลำไยไล่ออกจากบ้านไม่เป็นความจริงเลยผมขอพูดที่นี่ที่เดียวแล้วจะไม่พูดอีกแล้วน้องลำไยของพี่ๆไม่เคยไล่ผมเลยหรือมาหาเรื่องอะไรให้ผมทั้งนั้นเขาไม่ใช่คนแบบนั้นเขาไม่ใช่คนที่จะเอาเปรียบคนแต่ว่าเดี๋ยวพูดไปแบบนี้ก็หาว่าจะพูดเอาหล่ออีกแม่แดงแม่ของน้องลำไยก็เป็นคนดีมากๆยิ่งแม่แดงด้วยไม่มีวันไล่ผมออกจากบ้านเด็ดขาดจริงๆแต่ส่วนตัวที่ผมจะออกมาอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเรื่องไล่เนี่ยไม่มีใครไล่ผมออกจากบ้านหลังนั้นอย่างแน่นอนซึ่งก็ชัดเจนค่ะว่าเรื่องการไล่ออกจากบ้านเนี่ยไม่เป็นความจริงค่ะแต่ว่าเจ้าตัวจะเก็บของออกจากบ้านไหมเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องของเจ้าตัวเองค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูบ้านที่บ้านเกิดของหนุ่มปุ้ยกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะต้องบอกว่าบ้านหนุ่มปุ้ยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหลังใหญ่โตมากๆค่ะบ้านก็หลังใหญ่เนื้อที่ก็กว้างขวางอยู่ท่ามกลางต้นไม้สีเขียวค่ะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ซึ่งก็เป็นสวนของทางด้านบ้านหนุ่มปุ้ยเนี่ยแหละค่ะมีสวนทุเรียนมีหลายทุกอย่างมีแทบจะมีผลผลิตเยอะมากๆเลย และตอนนี้ค่ะหนุ่มปุ้ยก็กำลังต่อเติมบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่โตแล้วก็อลังการมากๆ ถ้าเสร็จเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันคงจะแบบสวยหรูสุดๆเลย โดยบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีคุณแม่มีคุณพ่อมีพี่ๆน้องๆของหนุ่มปุ้ยค่ะอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าว ส่วนตัวหนุ่มปุ้ยเองก็ส่วนมากเจ้าตัวค่ะจะไม่ได้ค่อยอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเพราะว่ามีงานคอนเสิร์ตแน่นแทบจะทุกวันแล้วก็คิวงานเนี่ยยาวเหยียดแบบว่าข้ามปีเลย นานๆทีค่ะจะได้กลับไปที่บ้านหลังดังกล่าวก็คือเห็นแค่รอบนอกบ้านหลังนี้ก็ต้องบอกว่าใหญ่ไม่ธรรมดาค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าบ้านของหนุ่มปุ้ยเนี่ยหลังใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าตัวของหนุ่มปุ้ยเองเนี่ยเขาจะเป็นแบบลุคหนุ่มเซอร์เซอร์อินดี้ผมยาวฟู แต่ว่าจริงๆหนุ่มปุ้ยเขาก็ไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าเขาเป็นหนุ่ม taste ดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้แต่งตัวดีสะอาดสะอ้าน เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเนี่ยก็แทบจะแบรนด์เนมทั้งตัวค่ะ อีกทั้งหนุ่มปุ้ยเองก็ยังมีรถหรูหลายคันค่ะที่เจ้าตัวสะสม ซึ่งแต่ละคันก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยอยู่ที่หลักหลายล้านบาทมากๆ พอเอามารวมกันก็ต้องบอกว่ายิ่งแพงสุดๆ แถมหนุ่มปุ้ยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีคลังรถเยอะมากๆในบ้านของเขาเนี่ย และก็ต้องบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งค่าตัวในการแสดงก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าหนุ่มปุ้ยค่ะ ถ้าขึ้นแสดงกับวงแอลกอฮอล์นะคะ ชั่วโมงครึ่งอยู่ที่ 120,000 บาท และก็คิวงานเนี่ยแน่นทุกวัน ต้องบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยเขามีงานแน่นทุกวัน ถ้าคิดเป็นเดือนเนี่ยรายได้ต่อเดือนก็คือเกือบ 4 ล้านบาท และถ้าเทียบกับว่ามีงานทุกวันใน 1 ปีเนี่ยหนุ่มปุ้ยค่ะจะมีเงินจากวงแอลกอฮอล์จะมีค่าตัวจากวงแอลกอฮอล์ที่จะได้เนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านบาทต่อปีเลย ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ค่าตัวสูงมากๆค่ะ
กัน
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews